ไปใส่มาใส่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน OFFlCAL ค่ะ
สะดวก
มื้อนี้อีหล่าบ่ทันได้มาค่ะพี่น้องค่ะ
เซตนี้
สิพาไปเบิ่งว่าอีหล่าบ่ได้มา บรรยากาศหน้าเวทีเป็นยังไงบ้าง ป้า
เซตพิเศษนะครับ 100 บาท
น้องเหยอมานี่ลูก
สนใจ
แก้มเขาทำไม
นะครับ กับสบู่สมุนไพรอิงออนครับ สาวสวยๆเดินอยู่ อ่ะ ขณะนี้ขออนุญาต อ่ะ พี่น้องเอา จะแจกก้อนทดลองใช้ พี่น้องไปลองใช้กันลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
เอาเยอะ
ใช้แล้วติดอกติดใจนะครับ ในความหอม
ไปใส่ล่ะ
ซื้อพี่น้องครับ น้อง
เอามันไปเนี่ย เอามันไปเนี่ย เอามันไปเนี่ย
100 บาทนะครับ 100
เอามันไปพี่บ้านเนี่ย
120 นะครับ มาทดลองใช้นำ ฝากไปนะเด้อ อ้าว บริษัทมาเองครับ บริษัทมาเอง แจกให้พี่น้องลอง
อ้าว เอาเหรอ เอาเหรอ
ซื้อซอยได้หรอพี่น้อง ซื้อซอยเนี่ย
เร็ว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 
ไปที่คุณเด้อ ไปไหนำโชคนำพี่น้องครับ จะได้รางวัลใหญ่ๆ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว
แม่ปอมไปไหนอ่ะ
บ่มีผู้ใดมาซอยข่อยมื้อนี้
ไปสอยดาวเหรอ
สบู่สมุนไพร
เออ โสม พี่น้องคะ เราจะพาออกไปข้างนอก
เนี่ย อุ้ย มีหัวสามคนมานะ เอาผู้ใดมากครับ ไปทางไหนนะ เอา เป็นก้อนทดลอง
ปาด คนมาหลายแท้
นะครับ ให้มันขายดีซ้ำนี่เนาะ โมโม่เนาะ ให้มันขายดีขึ้นมาแจกเลยคือสินั่นไง
พี่น้อง บรรยากาศข้างนอกค่ะ หนูมากับแม่ปอ แต่ว่าหนูมาแบบนี้ค่ะ
120 นี่ เอา เพิ่งตกเพิ่งเมียบทที่นี่ เอา เดี๋ยวไปกินกันก่อนครับ นี่เป็นสบู่นะจ๊ะ เป็นสบู่
บรรยากาศหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะ
ตุ๊กตาก็ได้ไปหลายคน เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ออกไปหลายรายการ
เออ เอา
เมื่อคืนตู้เย็นก็ออก
ใช่เหรอ ไปอาบน้ำ
บางคนว่าล็อกบ่ บ่ได้ล็อกครับ ผมสิล็อกเพื่อหยัง
เอา
เงินเข้าวัดสู่บาท
ครับ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ นะครับ สามก้อน 100 เท่านั้นนะจ๊ะ
ชี้แจง
หมดสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หน้าเวทีสาวน้อย
ผมก็บอกเลยว่าตอนนี้งดขายบัตร
ครับ กับเครื่องดื่มโสมโปรตีนดี
ตอนนี้งดขายบัตร
เพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีน วิตามินบี ผสมสารสกัดจากโสม ขวดใหญ่แค่ 10 บาทนะครับ มื้อนี้มาหาพี่หาน้องนะครับ กับเครื่องดื่มชูกำลัง ดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับ ไปที่ตู้แช่ร้านสวนสนุกมีจำหน่าย
อยากให้มันแซ่บ
พี่น้องครับ อยากให้อร่อยแล้วมีความ
ไปหาน้องกัน เราก็ได้พัดลมแล้วไป สวัสดีครับ
เอาไส้แก้วนะครับ มีน้ำแข็งเติมโซดา แล้วเติมเครื่องดื่มโสม
ให้กับญาติโยมให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ความอร่อยและ
ประกาศให้ทราบเด้อ
กระปรี้กระเปร่า เพราะฉะนั้นครับที่บูธงานของเราแจกฟรีคนละหนึ่งขวดนะครับ จำนวนจำกัดเดินไปรับได้เลยนะครับ 18 ปีขึ้นไป 18 ปีขึ้นไป ย่างไปที่บูธงานเฮานะครับ ไปที่ร่มสีแดงๆ 18 ปีขึ้นไปนะครับ เราจะแจก เฮาบ่แจกเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ และทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ มารับนำได้คือกันนะครับ เราแจกฟรี พี่โดมเอาไปถวายพระคุณเจ้าด้วย ไปถวายพระคุณเจ้าโดยผู้ใดเป็นผู้ใช้ฝากไปให้แน่นะครับ ฝากไปถวายพระคุณเจ้า
คนหลั่งไหล คนหุ้มมากเลยค่ะ
เราแจกฟรีนะครับ แต่ว่าดื่ม
แล้วถวายพระคุณเจ้า สบู่บ่มักอยู่นี่
ตู้แช่
ปัญหาถูขึ้นแล้วขาวนี่
ขายขวดละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ
ไอ้หนูถามเนี่ยไปลืมเกิบอยู่ไส ไปลืมเกิบอยู่ไส
เดินหาพี่หาน้องครับ สาวสวยใส่ชุดสีเขียว
ถอดเกิบขึ้นรถตู้ครับ
งามๆ เป็น
ถอดเกิบขึ้นรถ
ดูหรูเลยพี่น้องครับ ยกมือโบกกวักมือเรียกได้เลยนะครับ สามก้อน 100 พี่น้องครับ ปกติ 100 กว่าบาท
ถอดเกิบไปแต่งตัวขึ้นรถ
มาให้พี่น้อง
ลืมเลยครับ
โดยเฉพาะ
ลืมไว้ในปั๊ม
ความเคยชินค่ะพี่น้อง
ไมค์ต่อให้กับ
โอ้ย
ไหคำนำโชคนะครับ
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้บัตร
เป็นตาได้คืนบ่
เขาขายเบิดแล้วเด้อ
บ่ได้แล้วครับ
ถ้าจับฉลากเบิดตามที่เพิ่นซื้อบัตรไป ถ้าของรางวัลที่เหลือนี่อยู่ก็คือประมูลนะครับ แล้วก็ประมูลต่ำกว่าทุนที่ซื้อมา
แอดมินสาวน้อยต้องแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย
บ่ได้ประมูลเกินราคา บ่ได้เอาส่ำทุน ก็คืนอันนี้ให้ญาติโยมอยู่ แล้วก็การที่ญาติโยมจับนี่ก็คือจับเอง จับได้หยังก็เป็นมือของโยมเอง
พี่ออสยืมตังค์หน่อย 100
นะครับ โชควาสนา
จริงจังนะนี่
แล้วก็พัดลมนี่ครับ พัดลมออกอีกแล้ว เอาไปเพิ่นแน่ เดี๋ยวสิว่าเครื่องรางวัลใหญ่บ่ออก พัดลมออกไปแล้วสี่ตัว
พี่น้อง
มื้อนี้
ไปทำบุญกันค่ะ
พัดลมออกไปแล้วสี่ตัว
เรามาดูว่าเราจะได้อะไรกัน
ลงทุนบางคนลงทุน 20 บาทได้พัดลมไปแล้วหนึ่งตัว ก็แค่นั้นครับ บางคนลงทุน 200 ก็ได้รางวัลเล็กหมด มันก็คือแล้วแต่ถ้าเฮาจับ บ่แม่นว่าเฮาบ่เอาลงนะครับ ทุกอย่างโปร่งใส
บัตรหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
สำหรับญาติโยมที่มาเที่ยวงานเด้อ อยากร่วมสนุก ร่วมเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงกับทางไหคำเฮา หรือว่าอยากร่วมประมูลก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้เด้อ
บัตรหมดแล้วเหรอครับ บัตรหมดยัง บัตรหมดแล้ว จ้า
ยังไม่ขาย
กระติกน้ำก็ออกไปแล้วสามตัว
บัตรหมดแล้ว
เหลืออยู่ห้าตัว เครื่องพ่นยาก็มี เครื่องใช้ไฟฟ้า หม้อหุงข้าว เครื่องอิหยังนั่น ชาบูบ่ ตู้เชื่อมก็มี ก็เหลือ
เบิดแล้ว
พัดลมก็เหลืออยู่
พ่อสวัสดีค่ะ
หกตัว ตู้เย็นก็เหลือ เครื่องตัดหญ้าก็เหลือ ของรางวัลใหญ่มีให้ประมูลหลาย ถ้ามันเหลืออยู่นี่ ครับ ต้องดู เดี๋ยวขอดู ขอเบิ่งไข่ปลาก่อน เดี๋ยว
บัตรเบิดแล้ว
ไอ้ขายบัตรไปแล้วไข่ปลาเบิด
บ่ได้จับซ้ำ
ย่านว่าอีกนะ เอากันตรงๆ จังซี่ละ เว้ากันตรงๆ บุญบ้านเฮาค่อยเล่นค่อยกินกัน
บรรยากาศค่ะพี่น้องคะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ วันนี้หนูแต่งหน้าเร็ว หนูมาอย่างแล้ว
คืนนี้เป็นคืนที่ 3 นะครับ เสียงแหบแห้งแน่
ไปแต่งหน้าแม่
ยายบรรนนดูแล้วลงทุน 20 บาทแล้วได้พัดลมไปยิ้มไปเลย แล้วว่ามาเบิ่งหมอลำมื้อนี้คักแล้วว่าดวงดีแฮง
คนหลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่เฮือนอยากได้พัดลมพอดีแล้วว่าปรารถนาเอาพัดลมแล้วก็ได้พัดลม แจ้งให้ทราบเด้อ ผู้ใดสิมาซื้อบัตรไหคำนี่ ตอนนี้เรางดขายบัตรเด้อ
คนเยอะมากพี่น้อง หลังเขามาเขาก็ทุ่มกว่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะนี่ หน้าเวทีแน่นแล้วค่ะ มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งทีหลัง แม่นข้างหลัง ข้างหลังก็ได้เห็นคือเก่าค่ะพี่น้อง นั่งเห็นคือเก่า
อ่ะ ได้อีก 30 บัตรนะครับ แจ้งให้ทราบได้อีก 30 บัตร ได้ละ ไอ้บัตรเราขายได้อีก 30 บัตรนะครับ
พี่มดไปแม่
ก็น่าจะเหลือนะครับ ตามที่มองดูก็น่าจะเหลือ ถ้าเหลือเราก็จะประมูล
ไปเลย ไปเลย อลิส อลิสจับเลยลูก อลิสจับเลย
อ่ะ ผู้ใดสิประมูลมาถ่าเลยเด้อครับเด้อ ตอนนี้เหลืออยู่ 30 บัตร 30 บัตรสุดท้าย ถ้าเหลือเราก็จะประมูล ลดแลกแจกแถมครับ คืนสุดท้าย ไหคำนำโชคหมด เราก็จะรับชม
เราอยู่หน้าเวที
สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ปี 68
อยู่กับแม่ค่ะ
ทางวัดโพนข่า บุญประจำปีวัดโพนข่า 4 มกราคม 2568 อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่วัดโพนข่าเด้อ กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
หนูกินไม่ได้ หนูเป็นหวัด
ได้ 30 บัตรนะครับ
แล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวหนูเข้าหลังฮ้านก่อนค่ะ หลังเวทีหลังฮ้านก่อนค่ะ
บ่ต้องตกใจครับ ผู้ใดซื้อบัตรบ่ได้ก็เตรียมประมูลเอาเลย เป็นหยัง คันบ้านเฮานี่ประมูลเซ็นอยู่ นี่เซ็นอยู่ ถ้าสี่หมู่บ้านนี่ประมูลเซ็นได้เด้อ นะครับ บัตรประชาชนน้อย
บรรยากาศหน้างานไม่ธรรมดา
ผู้ขายบัตรเข้ากับเบิ่งเลยเด้อ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ